สวัสดีครับ ลุงหนูธนาสุดยินดีต้อนรับ เข้าสู่ livestream รอบดึกของวันนี้นะครับ กับเกม The Medium เกมแนว ลึกลับตื่นเต้น น่ากลัวมั้งครับ ลุงหนูเล่นเกมนี้บน PS5 PlayStation 5 นะครับ ไม่แน่ใจว่าน่ากลัวมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ชื่อเกม The Medium ครับ เดี๋ยวลองดูว่าน่ากลัวขนาดไหนนะครับ หลานเจม แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับคุณผู้ชม ว้าว
It all starts with a dead girl.
ชื่อนางเอกคือมาเรียนา เริ่มต้นด้วยจากการเสียชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง โอ้ย จอยสั่น โอ้ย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 สวัสดีครับ หลานกล้าครับ ช่วงฮาโลวีนก็ต้องเล่นเกมแนวนี้นะครับ ดึกๆอย่างนี้ด้วย น่ากลัวไหมอ่ะ สวัสดีครับหลานพี่โก้ครับ นี่คือใคร โอ้ no โอเค ดีแล้วที่ไม่มี ที่ไม่เห็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้เห็น เราก็ทราบดีว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ บ้านใครยังมีกาน้ำแบบนี้บ้างครับ กาน้ำร้อน
Ever since I was little, I've had this
ตั้งแต่เด็กๆมาก็มีความฝันอย่างนี้
dream. It's the end of summer.
เป็นตอนจบของหน้า
Girl is
ฤดูร้อน
running through the woods.
ผู้หญิงวิ่งไปอยู่ในป่า
The moon, the scent of pines.
ดวงจันทร์กลิ่นของต้นไผ่
And then the gunshot.
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนนะครับ เสียดายไม่มี ภาษาไทย
Always felt so real.
เหมือนเป็นเรื่องจริงเลย
The cold sweat running down my skin.
มี เลือดอยู่บนตัว
I'd managed to convince myself it really happened.
เต็มตัว เลย
This Scar of a memory.
เป็นฝันร้ายของน่าจะเป็นนางเอกของเราครับ
Part of me I could never fully understand.
มา เรียน ชื่ออะไรมาเรียน
Well, that wasn't the only part.
แล้วทำไมหน้าโทรมอย่างเงี้ย ทำไม
No wonder people used to think I was strange.
หน้าไป เลอะอะไรเนี่ย แปลกดี
If they only knew.
ถ้าพวกเขาได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นจริงๆและจริงๆอะไร เกิดขึ้น
That day when the phone rang,
วันนั้นที่โทรศัพท์ดังขึ้น
it was the hardest day of my life.
เป็นวันที่ลำบากที่สุดในชีวิตของฉัน
The day I went home to say goodbye to my father,
วันที่กลับบ้านไปล่ำลาคุณพ่อ
to dress him up for his last journey,
แต่งตัว คุณพ่อในการเดิน
put him in a suit, fix his tie.
ทางครั้งสุดท้ายของเขา
Simple. Just the things he did every day.
นี่ที่เขาทำคุณพ่อทำทุกๆวัน
But looking through his stuff wasn't easy.
ไปดูทรัพย์ ของของเขาเ
I needed a moment to
ป็นการยากลำบากจริงๆฉันต้องพยายามรวบรวมตัวเองให้ได้นะ
pull myself together.
การเสียการจากไปของคุณพ่อนางเอกนะครับ
I was almost ready.
เกือบจะ พร้อมอยู่แล้ว
I just had to find his special tie clip.
ตอนนี้อ๋อนี่ต้องไปหาไทยคลิป ที่คลิปเน็กไทนะครับ ต้องไปหาที่หนีบเน็กไทบนโต๊ะอะไร ปฏิทิน ดูแล้วก็กดสี่เหลี่ยมโอเค ปฏิทิน ลองดูซิเขียนว่าอะไรบ้าง อันนี้ก็เกี่ยวกับคิวงานพิธี งานศพของคุณพ่อนางเอกครับ ออกได้ละ ไปหาที่หนีบเน็กไทของคุณพ่อนางเอกกัน ห้องนี้มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้วเนาะ ไปออกข้างนอกเลย การควบคุมคล้ายๆ Resident Evil 1 Remake เลยนะครับ โอ้ย ตกใจ
Shit. Yeah.
น้องแมว
Nice to see you too.
ดีใจที่ได้เจอเหมือนกัน เมียวเมียวนะ เมียวเมียว
Jack's room. It's like he never...
นี่ห้องคุณพ่อชื่อแจ็ค มีความรู้สึกเหมือนแกยังอยู่ แย่จังเลย นางเอกสบถนะครับเมื่อกี้นี้ นี่ใช่รูปคุณพ่อนางเอกไหม
I used to think I'd never fit in. But Jack, he didn't mind my weirdness. He kept telling me I was special.
โอเค คุณพ่อบอกว่า นางเอกเป็นคนพิเศษนะครับ แต่นางเอกก็บอกว่าตัวเองเหมือนจะเป็นคนเพี้ยนเพี้ยนติ่งตองไม่ สติไม่ปกตินะครับ รูปอะไร
Jack was a humble, religious man.
คุณพ่อ เป็นคนที่
He ran a funeral home,
ถ่อมตน
and I'd help out whenever